สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับกับทีมงานดาบวินัยรถขุดนะครับวันนี้เราพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาอยู่ที่หน้างานโคกหนองนานะครับบนพื้นที่สามไร่อยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้เรานำรถ เบอร์หกอ่าโทษทีเบอร์ห้าของเรานะครับ ซูมิโตโมนะครับ เอช เอส หนึ่งร้อยสามสิบของเรานะครับ เอฟ หกร้อยสามสิบนะครับตัวจิ๋วเรามานะครับเพื่อมาใช้งานหน้างานนี้นะครับเพราะว่าเราเอาตัวได้เข้ามาเนื่องจากว่ามีการถมบ่อแล้วก็พื้นที่ สามไร่ขนาดกระทัดรัดนะครับ พอเราเสร็จจากแปลงนี้เสร็จเราก็จะเข้าแปลงพื้นที่จัดสรรต่อนะครับที่อยู่ที่อำเภออู่ทองด้วยนะครับการทำงานของดาบวินัยรถขุดนะครับเราก็จะพยายาม ลดต้นทุนให้กับลูกค้าลูกแปลงนะครับโดยการทำงานเป็นแบบโดมิโนนะครับเป็นแบบเรียงเรียงหน้ากระดานไปนะครับเราจะไม่มีการกระโดดเอารถกระโดดข้ามไปข้ามมานะครับไม่งั้นต้นทุนของลูกค้าจะเพิ่มขึ้น รวมถึงลดต้นทุนของทางดาบวินัยรถขุดเองนะครับก็จะมีเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้มาอยู่ที่หน้างานนะครับหน้างานมันจะมีบ่อเก่านะครับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับมีบ่อเก่า ซึ่งเจ้าของแปลงได้เข้ามาซื้อพื้นที่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำเป็นบ้านสวนนะครับ นี่ก็เป็นรอยต่อบ่อเก่านะครับที่เป็นบ่อถ้าแถวบ้านผมเรียกว่า บ่อน้ำที่น้ำขี้สีดนะครับน้ำเสียนะครับจะประมาณนั้นนะครับ มันมีกลิ่นเหม็นนะครับมีกลิ่นค่อนข้างจะ เอาเรื่องเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นวิธีการ ถมดินนะครับเดิมเนี่ยเจ้าของแปลงนะครับเดิมเคยซื้อดินมาถมตรงนี้นะครับดินกับอ่าซื้อดินมาถมแล้วก็เอาหิน หินคลุกหินเกรดมาลงนิดนึงนะครับตรงนี้ถมเท่าที่สามข้อมูลมานะครับสอบถามมาราคาเหยียบเหยียบแสนนะครับเหยียบแสนนะครับแต่ตอนนี้ดาบวินัยรถขุดได้เข้ามาบริหารจัดการพื้นที่โดยทำเป็น อ่าปรับพื้นที่มีบ่อนะครับมีบ่อหนึ่งบ่อสร้างโคกสร้างบ้านนะครับแล้วก็ปรับพื้นที่ทั้งหมดถมบ่อตรงนี้นะครับ มูลค่านะครับ ไม่ถึงแสนนะครับมูลค่าไม่ถึงแสน ค่อยติดตามชมหลังจากที่งานเราเสร็จเรียบร้อยแล้วทางทีมงานดาบวินัยรถขุดจะอัปเดตให้เราชมนะครับตอนนี้ทางรถขุดนะครับโดยช่างบาสนะครับได้มีการผลัก เอาดินที่ได้จากการขุดรูปบ่อนะครับบ่อ free form นะครับโอบบ้านอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับกำลังเอาดินตรงนี้นะครับเข้ามาถมนะครับถมบ่อตรงนี้โดยวิธีของการเขาเรียกว่าถมเปียกนะครับหรือว่าถมโดยวิธีการผลักนะครับ เอาดินผลักถมมาเรื่อยๆนะครับเลนมันก็จะกระจายกระจายขึ้นนะครับ ข้างล่างนะครับที่เราเห็นเนี่ยเป็นเลนแล้วฮะก็คือผลักเอาดินเอาดินใหม่นะครับดินที่เราได้จากการขุดนะครับเอามาผลักถมแทนที่ดินเลน ผลักน้ำออกไปนะครับออกไปหาเพื่อนมันนะครับก็เป็นวิธีของการถมเปียกหรือว่าถมแบบผลักนะครับแบบผลัก นะครับวิธีการนี้จะเป็นวิธีของการที่ถมแล้วค่อนข้างจะพื้นที่ไม่มีการว่าจะทรุดนะครับค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ เนี่ยพื้นที่ที่ถมไปนะครับก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราพามาดูหน้างานเลยนะครับหน้างานด้านหน้านะครับ ออกห่างไกลตัวรถนิดนึงนะครับให้ช่างบาสได้ทำงานได้อย่างสะดวกนะครับ เรามาดูลีลาบ่อฟรีฟอร์มของเรานะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ สั่นนิดนึงนะครับวันนี้ไม่ได้เอา ไม้กันสั่นมานะครับ บ่อนะครับก็เป็นบ่อฟรีฟอร์มนะครับตรงนี้ก็โอบบ้านอยู่นะครับโอบบ้านอยู่ นี่เป็นพื้นที่สร้างบ้านนะครับ ตรงที่รถผมจอดตรงนู้นด้านหน้านะครับเป็นพื้นที่ที่ทางลูกแปลงเก็บไว้เพื่อทำเป็นอาคารพาณิชย์นะครับอาคารพาณิชย์มีความกว้างอยู่ที่ประมาณยี่สิบเมตรนะครับออกจากถนนมานะครับโอ้โหโถ แต่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สร้างบ้านนะครับสร้างบ้านของทางเจ้าของแปลงครับบ่อนี้นะครับจะมีความลึกมีความลึกอยู่ที่สี่เมตรนะครับความลึกที่สี่เมตร พาชมนะครับ การเล่นเล่นในเรื่องของตะพักเราเห็นเราตรวจสอบแล้วว่าดินตรงนี้เป็นดินเหนียวนะครับดินเหนียวเนาะเราก็เล่นตะพักอ่าทำตะพักเพียงแค่ตะพักเลยเดียวนะครับเมตรหนึ่งแล้วก็ชลูดลงสามเมตรนะครับ เพราะว่ามันเป็นดินเหนียวมันไม่มีการต้องมาทำตะพักสองตะพักเพื่อที่จะอุ้มดินนะครับเราไม่ต้องทำนะครับอุ้มดินเนาะ แล้วก็ทำเป็นแค่ตะพักเดียวนะครับเพื่อที่จะ ได้มวลดินที่จำนวนมากนะครับเพื่อเอามาใช้งานกับ โคกหนองนาของเรานะครับกับในการถมที่ พาเดินชมนะครับ พื้นที่ที่เราเห็นตรงนี้เป็นพื้นที่สร้างบ้านนะครับ เดี๋ยวผมพาลงพื้นที่เลยนะฮะลงล่างเลยนะครับ ตรงนี้ผ่านฝนมาแล้วนะครับผ่านผ่านฝนมาแล้วนะครับ ผ่านมาแล้วนะครับไม่มีคำว่า พังทลายนะครับก็มีรอยน้ำโศกเล็กๆน้อยๆตามสภาพนะครับรอยน้ำโศกเล็กๆน้อยๆตามสภาพของของดินนะครับถ้าฝนตกแล้วไม่ไม่ไม่มีรอยน้ำโศกเลยนะครับ ก็แปลว่าตรงนั้นต้องเป็นพื้นที่ปูนแน่นอนนะครับ อ่ะดูนะครับนี่ลักษณะงานของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ บ่อที่โอบไว้โอบบ้านเพื่อสร้างบรรยากาศตรงนี้จะมีพื้นที่อาจจะมีความลึกเพียงแค่สามเมตรนะครับตรงนี้น้ำฝนลงมานะครับน้ำฝนลงมาก็อยู่ข้างล่างลงไปประมาณเมตร เมตรหน่อยๆแล้วนะครับก้นบ่อนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตะพักเป็นสันฝายนะครับโอบมามาเป็นบ่อใหญ่นะครับ แล้วก็โอบตรงต้นไม้ที่เราเห็นอยู่ตรงนู้นเป็นต้นไม้นะครับโอบต้นไม้อยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นี่คือบ่อฟรีฟอร์มของเรานะครับ พื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างจะทำให้มันแน่นเลยฮะ ให้ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่สำหรับเจ้าของแปลงนะครับ เดิมตรงนี้ที่กำลังเดินพาเดินไปตรงนี้เป็นบ่อนะครับ ทางทีมช่างของผมนะครับช่างบาสนะครับได้ผลักดินลงไปแล้วนะครับ กำลังได้ดินไปที่บ่อนะครับ กำลังได้ดินไปที่บ่อนะครับ ตอนนี้เจ้าของแปลงนะครับ ก็กำลังไปหาไม้มาให้ทางช่างบาสในการเหยียบลองแท็กนะครับกลัวในเรื่องของอุบัติเหตุที่ที่ไม่คาดฝันสำหรับทีมรถขุดของเรานะครับ เราทำงานนะครับเราต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ก็ลักษณะงานของเรานะครับ ก็จะประมาณนี้นี่กำลังผลักดินมาอยู่นะครับ เป็นการถมที่นะครับ ถ้าซื้อดินเข้ามาถมก็ แสนแน่นอนนะครับ ราคาแสน หลักแสนแน่นอนนะครับ แต่วิธีนี้เป็นวิธีการปรับปรุงพื้นที่นะครับ ปรับภูมิทัศน์นะครับ ได้บ่อได้โคกสร้างบ้าน ได้ตามสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับ ราคาของเราแปลงนี้สามไร่ เฉพาะแปลงนี้นะครับสามไร่ราคาไม่ถึงแสนนะครับ เพราะว่าเนื้องานเราทำงานแค่นี้นะครับ แต่ถ้าสามไร่ปกติที่ทีมงานดาบวินัยรถขุดนะครับ ทำงานนะครับ ก็ราคาก็อยู่ประมาณหนึ่งแสนบวกลบนะครับหนึ่งแสนบวกลบ ราคาขึ้นอยู่กับแบบและลักษณะของงานที่เราขุดนะครับ ที่เราทำงานนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ทางผมนะครับก็ขอบคุณนะครับ พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ ขออนุญาต กล่าวคำว่าสวัสดีครับ